ไปที่อุดรหน่อย
อุดรธานีค่ะเรื่องของรักสามเส้านะคะเป็นเรื่องของหนุ่ม2คนแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจนทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บแล้วสุดท้ายต้องไปโรงพักด้วย ไปดูเรื่องวุ่นๆของ1หญิง2ชายนะคะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ริมถนนรังสรรค์ที่เทศบาลนครอุดรธานีค่ะคู่กรณีที่อยู่ในเหตุการณ์มีสยามอายุ57ปีกับในใบอายุ52แล้วก็เอ็มอายุ36ปีเอ็มหรือว่าเข็มจิรา ในเหตุการณ์ผู้ชาย2คนกำลังด่าทอกันเสียงดังทำท่าจะพุ่งเข้าใส่กันด้วย
ก็คือสยามกับสมชาย
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะแล้วก็เอ็มเนี่ยเดินนำหน้าอยู่หลังจากนั้นชาวบ้านเห็นท่าไม่ดีนะคะโทรแจ้งตำรวจสภ.เมืองอุดรธานี
นี่ครับคุณผู้ชมครับคือเรียกว่ากว่าตำรวจจะมาถึงเนี่ยนะฮะปรากฏว่าสยามกับในใบหรือสมชายเนี่ยนะครับก็ต่อยกันนัวแล้วฮะคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะ คือจนกระทั่งฝั่งของในใบเนี่ยหัวแตกเลือดอาบหน้านะครับตำรวจก็สั่งให้ชายทั้งสองคนเนี่ยหมอบลงกับพื้นแล้วควบคุมตัวไว้ทั้ง3คนนะฮะไปสอบสวนที่สภ.เมืองอุดรธานี ก็พบว่าสมชายซึ่งพิการเป็นใบ้เนี่ยนะครับให้การไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับก็ได้รับบาดเจ็บนะฮะหน้าผากได้บวมปูดมีเลือดเต็มใบหน้าแล้วก็หลังใบหูซ้ายนี่ก็เลือดออกนะครับกู้ภัยก็ช่วยกันทำแผลส่วนนายสยามฮะนายสยามนี่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็ให้การบอกว่านายสยามเนี่ยอาศัยอยู่ที่เพิงพักตรงจุดที่เกิดเหตุกับนางสาวเอ็ม แล้วก็กำลังจะชวนกันออกไปเก็บเศษเหล็กกันแต่ในใบ้คนนี้เดินมาตามหานางสาวเอ็มบอกไปเอ็มไปอยู่ด้วยกันคือแต่ไม่ได้พูดนะฮะคือเหมือนกับจะไปฉุดเพราะเขาพูดไม่ได้คุณผู้ชมครับตนเองเนี่ยก็เลยออกไปปกป้องผู้หญิงซึ่งในใบ้เนี่ยถือเหล็กแหลมมาด้วยแล้วยังโยนสิ่งของใส่ตนเองตนเองโมโหจึงเข้าไปต่อยหน้าในใบ้ซะสำหรับนางสาวเอ็มเนี่ยเคยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับในใบ้มาก่อนแล้วเคยถูกทำร้าย ปรากฏว่านางสาวเอ็มมาขออาศัยอยู่กับผมก็คือสยาม โดยให้เขาเนี่ยช่วยซักผ้าให้ พอวันนี้ในใบ้มาตามให้กลับไปอยู่ด้วยแต่ว่านางสาวเอ็มไม่อยากไปตนเองเนี่ยก็เลยออกมาปกป้องเอ็มซะ นี่ฮะ
ขณะที่เอ็มบอกว่าตัวเขาเองไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่มีงานทำยอมรับว่าเคยมีสัมพันธ์กับทั้งสองคนก็คือทั้งสยามและสมชายและที่ตัดสินใจไปอยู่กับสยามก็เพราะว่าถูกสยามบังคับถ้าไม่ยอมไปอยู่ด้วยเดี๋ยวจะถูกทุบตีก็เลยจำใจต้องอยู่แล้วที่สมชายหรือว่าใบ้มาตามให้กลับไปอยู่ด้วยเพราะว่าเราก็เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนและที่ทะเลาะกันคิดว่าน่าจะหึงหวงตนเองแล้วถ้าจะให้เลือกว่าจะอยู่กับใครขอเลือกสมชายหรือในใบ้เพราะเป็นคนดี ตำรวจสอบประวัติทั้ง3คนนะคะพบว่าเป็นตัวตึงของเขตเทศบาลนี้เลยใบ้มีประวัติถูกแจ้งข้อหาลักทรัพย์ยาวเป็นหางว่าวส่วนสยามก็มีประวัติชอบก่อเรื่องหาเรื่องคนไปทั่วขณะที่เอ็มฝ่ายหญิงก็เพิ่งจะไปขโมยกระเป๋าถือของลูกค้าที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวกลับไปจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งไม่พบทั้ง3คน ไปเจอชาวบ้านแถวนั้นคุณสิทธิโชคอายุ 69 ปี เขาเล่าเหตุการณ์บอกว่าสยามมีอาชีพเก็บเศษเหล็กขายแล้วก็เห็นเอ็มมาอยู่กับสยาม1เดือนกว่าๆพฤติกรรมของเอ็มบอกได้เลยว่าแสบน่าดูมีสามีหลายคนชอบขโมยของทุกอย่างแล้วก็สงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยเคยเผากระต๊อบน้อยตรงจุดเกิดเหตุมาแล้วด้วยวุ่นวายกันไปหมดก่อนเกิดเหตุใบ้มาตามหาเอ็มแม้ว่าจะพูดไม่ได้แต่ใบ้ก็เขียนหนังสือบอกนะคะข้อความคือเอ็มขโมยเงินผม400 บาทใบ้ก็เลยตามมาจนไปมีเรื่องทะเลาะกับสยามฟังเสียงของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
เมื่อวานนี่แล้วเป็นหยังกัน
ว่านี่ก็ ว่าอีเอมันไป ลัก เงินเขาเจ้า ลักเงินคนใบเบาเบาบ่เป็นอื้ออาละ
อืมอืมครับ
อีเอ็มมันขโมยเงินผมไป400 บาท
อืม
วันนี้เจ้านั่นมันนำหา มาตีมาตีมาตีมาขาดเอ็มผู้นี้เลยปกป้องไว้
อ๋อ
แล้วกันไล่กันไปไหนนะพวกตีกันไล่กัน
ครับไล่กัน
เรื่องลักเงินเขาผู้ยิ่งลักเงินเขา
เรื่องรัก มึงไปรักแล้วตามมาเจอวะติ
อย่ามาเจือ
อืม ตามมาเจอก็เลยปกป้องกัน เกิดเหตุขึ้น
เมียหน่อย
ขณะที่ชาวบ้านอีกคนนึงก็บอกว่าเคยสงสารแล้วก็พาเอ็มไปอยู่ที่บ้านแต่เขาตอบแทนตนเองด้วยการขโมยนาฬิกาโรเล็กซ์ที่เมียซื้อให้ขโมยทุกอย่างแม้แต่ยาสีฟันแล้วก็ยังขอมีเพศสัมพันธ์กับตนเองด้วยจนตอนนี้ถูกเมียฟ้องหย่า คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของผมเนี่ยมันมาจากผู้หญิงคนนี้แท้ๆที่ชื่อเอ็ม
ผมไม่ทราบเขาว่าอีนี่เสื้อบรรยากาศโลกเล็กผมซื้อมา20,000กว่าจากญี่ปุ่น
อ่า
ใครซื้อมา
เมียผมซื้อมาจากญี่ปุ่น
เออแล้วยังไง
มันไปอยู่กับผมมันขโมยเอาทุกอย่างเลย
ไง
อืม
แต่ผมด้วยความสงสารผมก็ดูแลมัน แต่จะให้มีเพศสัมพันธ์ผมไม่เอา
เออ
ไอ้ใบเนี่ย
เนี่ย
เป็นกันกับมันเหมือนผัวกับเมีย
อ๋อ
อืม
ไอ้ผู้หญิงคนที่ว่ามาอยู่กับเราเนี่ย
แต่
มันไป
ไม่ได้มาอยู่กับผมบางทีผมนอนมันก็ไปหาแต่ผมไม่ชอบผู้หญิงเพราะผมโดนเมียฟ้องหย่า
โอ้โหนี่นะ
ค่ะ
บอกเอ็มไปขโมยอะไรนะ
นาฬิกาโรเล็กซ์ขโมยทุกอย่างแม้แต่ยาสีฟันก็ยังขโมย
โรเล็กซ์
และ
แล้วไปขอมีสัมพันธ์
ใช่ ภรรยาก็โกรธนะคะก็เลยฟ้องหย่า
นี่ไม่ใช่สยามนะ
ไม่ใช่สยาม
นี่อีกคนนึง
อีกคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นตนละครผู้ชายตัวนี้มี3คนแล้วนะ
มีสยามมีสมชายแล้วก็มีชาวบ้านคนนี้
คนนี้นะ
ค่ะ ขณะที่ตำรวจชุมชนหนองบัวนายกิติชัยป้องศรีบอกว่าเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุทะเลาะกันก็เข้ามาดูก็เห็นผู้ชายสองคนยืนทะเลาะกันอยู่แล้วก็แลกหมัดกันไปมาสาเหตุคร่าวๆเป็นเรื่องความหึงหวงแย่งผู้หญิงคนเดียวกันแต่ลึกๆแล้วเห็นว่าเอ็มไปขโมยเงินของสมชายมา400 บาทแล้วสมชายก็เลยตามมาทวงแล้วก็ตามเมียไปด้วยก็เลยเกิดการทะเลาะกันขึ้นตอนนี้ปรากฏว่า3คนถูกควบคุมตัวทั้งหมดอยู่ที่สภ.เมืองอุดรธานี แต่ว่าล่าสุดนะคะตำรวจปล่อยตัวเอ็มค่ะเบื้องต้นคือบอกว่าไม่เคยอยากไปอยู่กับสยาม
อืม
แต่ก็พูดจาวกไปวนมาจับความอะไรไม่ได้
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าตอนแรกเนี่ยบอกว่าสยามบังคับให้ไปอยู่ถ้าไม่ไปอยู่กับสยามสยามทำร้ายร่างกาย ใบหรือว่าสมชายก็เลยตามมา
โอ้โหนี่เป็นผู้หญิงทำให้ผู้ชายตีกันนะ
ใช่ค่ะ1 หญิง 2 ชาย